ไหนไหนไหนพี่ตาขุดเจออะไรครับเอามาล้างเอามาล้างเอามาล้าง ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ย Skibidi ครับสีเขียวโอ้โหเฮ้ยเจ้าเปาเจออีกแล้วครับเฮ้ยไปล้างมาไปล้างมาตัวอะไรตัวอะไร โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เกิด
ต่อจากคลิปที่แล้ว
เกิดเหตุต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเกิดเหตุการณ์ครับเพราะว่าเรามาเล่นเอาเอาพี่ตาพี่ตาล้มครับก็คือเจ้าเปากับพี่ตาครับลงไปอยู่ในโคลนกันครับเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พ่อเห็นศพพวก Skibidi หล่นลงมาด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าสองคนนี้จะเจอหรือเปล่าเอาหาหาครับหาครับ โอเคครับหาแล้วมาให้พ่อเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรดำเป็นปีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อล้างก่อนนะครับ โอ้ย นี่สองคนครับกำลังค้นหาครับ เออลองเหยียบดูลองเหยียบดู ลองหาดู เอาเจอไหม เจอไหมเจอไหม หรือว่าพี่ตาเจอ เฮ้ยเจ้าเปาเจออีกแล้วครับเฮ้ยไปล้างมาไปล้างมาตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยเป็นสปีกเกอร์แมนครับ เอาเอาดูพี่ตาพี่ตาเจอมั้งไหมครับเอางมงมเฮ้ยเฮ้ยพี่ตาเจอมาสองตัวเลยเอาไปล้างน้ำก่อนไปล้างน้ำก่อน เฮ้ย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 เจอแล้วครับอีกสองตัวครับอะไรครับ
ทีวีอ้า
เอ้ย
ใจเย็น
cameraman กับไซเรนเฮดครับเพื่อนๆดูดิ เอ้าแล้วเจ้าเปาไปเจอมาอีกครับ เป็นไซเรนเฮดตัวสีเขียวอะ ใช่ครับตอนนี้สองคนก็กำลังค้นหากันครับ จะเจอไหมไม่น่าเจอแล้วครับผมว่า
ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนพี่ตาขุดเจออะไรครับ
ตัวร้ายของเรา
เอามาล้างเอามาล้างเอามาล้าง ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ย Skibidi ครับสีเขียวโอ้โหเหม็นชึ่งมาเชียวเอาละครับตอนนี้เราเจอขึ้นมาทั้งหมดหกตัวครับ ดูสิว่าจะยังมีอีกหรือเปล่าครับ ไหนไหน อยู่แถวๆนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรไปล้างมาไปล้างมา ฮึบคือ
หิน
ก้อนหินปะโถเอ้ย ไหนไหนไหนเอ้ยไหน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 แวบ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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรไปล้างมา
สปีกเกอร์แมนครับ
เฮ้ยใช่เหรอ ทีวีแมนปะโถเอ้ยได้ทีวีแมนมาอีกตัวนึงครับศพทั้งหมดครับที่เราขุดมาได้ครับ หลายตัวเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่าเจ้าเป้า
อย่าลืมช่วยมาหานะครับ
โอเคครับอย่าลืมมาช่วยหาตัวที่เหลือด้วยนะครับยังหาไม่เจออีกสามตัวโอ้ no